สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอลในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ครูแอลจะมาสอนเรื่องหน่วยที่ 1 เรื่องสีสันของเสียง สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วเรื่องสีสันของเสียง สัปดาห์นี้เรามาทบทวนกันนะคะ เรามาดูสรุปสาระสำคัญของสีสันของเสียง สีสันของเสียง แบ่งได้ออกเป็นกี่ลักษณะคะนักเรียน แบ่งได้ออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่คือ สีสันของเสียงเครื่องดนตรี สีสันของเสียงมนุษย์ และคุณลักษณะของเสียงดนตรี ก่อนอื่นเรามาดูสีสันของเสียงเครื่องดนตรีกันก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนไปแล้ว สีสันของเครื่องดนตรี แบ่งได้กี่ประเภทคะนักเรียน ใครตอบได้ เก่งมากค่ะนักเรียน สีสันของเสียงเครื่องดนตรีแบ่งได้ 4 ประเภท ดังนี้ได้แก่เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่านั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสีสันของเสียงมนุษย์ สีสันของเสียงมนุษย์แบ่งได้ออกเป็นกี่หัวข้อย่อยคะนักเรียน ใครตอบได้ ใครตอบได้คุณครูมีรางวัลให้นะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน สีสันของเสียงมนุษย์ แบ่งได้ 2 ประเภทย่อยคือ เสียงพูด เสียงขับร้อง ต่อมาอันที่ 3 เรามาดูคุณลักษณะของเสียงดนตรี คุณลักษณะของเสียงดนตรีแบ่งได้กี่หัวข้อย่อยคะนักเรียน แบ่งได้กี่หัวข้อคะ ใครตอบได้ คุณลักษณะของเสียงดนตรีแบ่งได้ 3 หัวข้อย่อยคือ เสียงสูงและต่ำ เสียงดังและเบา เสียงสั้นและยาวนั่นเอง นักเรียน อันนี้คุ้นๆไหมคะ อันนี้เป็นใบงานที่ 1 คุณครูให้นักเรียนทำใบงานเกี่ยวกับสีสันมนุษย์ ของเสียงมนุษย์และเสียงสีสันของเสียงเครื่องดนตรี สัปดาห์ที่แล้วครูได้ให้งานไปแล้ว สัปดาห์นี้คุณครู มาเฉลยนะคะ เขาให้ตัวอย่างอะไรมาบ้าง มีเสียงร้องเพลง เสียงหัวเราะ เสียงตีระนาด เสียงเป่าขลุ่ย เสียงร้องไห้ เสียงซอ เรามาดูเสียงมนุษย์ได้แก่เสียงอะไรบ้างคะ ใครตอบได้ เสียงของมนุษย์ ได้แก่เสียงร้องเพลง เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้นั่นเอง เสียงมนุษย์ใครตอบถูก 3 ข้อยกมือเก่งมากค่ะนักเรียน ต่อมาเราดูเสียงของเครื่องดนตรี เสียงของเครื่องดนตรี ก็คือเสียงเป่าขลุ่ย เสียงตีระนาด เสียงซอนั่นเอง ไหนใครถูกเสียงของเครื่องดนตรียกมือค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เรามาดู สีสันของเสียง เครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีการ กำหนดเสียงวิธีการบรรเลงและคุณลักษณะของเสียงที่แตกต่างกัน เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกันจะเกิดเป็นเพลงที่มีทำนองเสียงที่ไพเราะนั่นเอง อันนี้มันอยู่ในแบบฝึกหัด ของนักเรียนนะคะนักเรียน ในหน้าแรกของนักเรียนเลยเรามาดูจุดประกายความคิด เสียงของนักเรียนคล้ายกับเสียงร้องของสัตว์ชนิดใด คุณครูสมมุติคุณครูยกตัวอย่าง คุณครู เสียงจะคล้ายแมวนั่นเอง เพราะเสียงของครูมีลักษณะแหลมสูงนั่นเอง เรามาดูข้อ 1 ในหน้าต่อไปนะคะในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นลงในช่องว่าง ที่ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงให้ถูกต้อง เรามาดูเสียง เขาให้อะไรมาบ้างมีเสียงพูดเสียงร้องไห้เสียงกรองเสียงจะเข้เสียงกรี๊ด เสียงคุยเสียงหัวเราะเสียงแตรเสียงร้องเพลงเสียงฆ้อง นักเรียนมาดูเสียงมนุษย์ สมมุติคุณครูยกตัวอย่างเสียงมนุษย์ ก็คือเสียงพูด เสียงเครื่องดนตรี อะไรบ้างที่เป็นเสียงเครื่องดนตรีคุณครูยกตัวอย่างเช่น เสียงฆ้องนั่นเอง นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ถัดไปนะคะ นักเรียน เรามาดูข้อ 3 ในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประจากคุณลักษณะของเสียงไปยังคำหรือประโยคที่กำหนด จากนั้นฝึกปฏิบัติการออกเสียงประโยคตามคุณลักษณะของเสียงแล้วตอบคำถาม คะแนนเต็ม 10 คะแนนคะแนนเต็ม 6 คะแนนนะคะนักเรียน เรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างเรามาดูข้อ 1 ข้อ 1 มีเสียงสูง ข้อ 2 มีเสียงต่ำ ข้อ 3 เสียงดัง ข้อ 4 เสียงเบา ข้อ 5 เสียงยาว และข้อ 6 เสียงสั้นนั่นเอง เรามาดูในส่วนของข้อ 1 กันก่อน เสียงสูง เสียงสูงเขาก็จะโยงมาเป็น โอ๊ยเจ็บจัง ปฏิบัติ ต่อไปข้อ 2 เสียงต่ำ เสียงต่ำ ว้าแย่จังเลย ปฏิบัติ ข้อ 3 เสียงดัง เสียงดังอยู่ไหนเอ่ย เสียงดัง ลาก่อนนะ ปฏิบัติ ข้อ 4 เสียงเบา สวัสดีค่ะ สวัสดี ปฏิบัติ ข้อ 5 เสียงยาว เสียงยาวอยู่ไหน ช่วยด้วย ปฏิบัติ ต่อไปข้อ 6 เสียงสั้น เสียงสั้นอยู่ไหนเอ่ย เสียงสั้นขอโทษ ปฏิบัติ เรามาดู 3.1 ตัวอย่างให้นักเรียน ชอบ นักเรียนชอบเสียงลักษณะใด สมมุติคุณครูยกตัวอย่างเสียงดัง ต่อมา 3.2 ให้นักเรียน คิดคำหรือประโยคที่ต้องการออกเสียงมา 1 คำหรือ 1 ประโยค คุณครูยกตัวอย่างเช่น ฉันรักเธอ ต่อมา 3.3 คำหรือประโยคที่นักเรียนคิดนั้น นักเรียนจะเลือกออกเสียงตามคุณลักษณะใดให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สมมุติคุณครูยกตัวอย่างเสียง สูง สมมุติคุณครูยกตัวอย่างเสียงสูง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียน ทำในแบบฝึกหัดหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ห้าม ซ้ำกับที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ไป หน้าที่ 10 ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเครื่องดนตรีที่รู้จักมากี่ชนิดคะนักเรียน มา1ชนิด ลงใน ช่องว่างในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วตอบคำถามคะแนนเต็ม 10 คะแนนนะคะนักเรียน สมมุติคุณครูวาด ระนาดเอกคุณครูก็จะวาดระนาดเอกมีลักษณะเป็นอย่างไร วาดรายละเอียด ของเครื่องดนตรีระนาดเอกและระบายสีให้เรียบร้อยนั่นเอง เรามาดู 5.1 เครื่องดนตรีชนิดนี้เรียกว่าเครื่องดนตรีอะไร สมมุติคุณครูวาดอะไรนะคะคุณครูวาดรูปเครื่องดนตรีอะไร คุณครูวาดรูปเครื่องดนตรีระนาดเอกนักเรียนก็ตอบว่า เครื่องดนตรีคือระนาดเอกนั่นเองต่อมา 5.2 เครื่องดนตรีชนิดนี้มีคุณลักษณะของเสียงเป็นอย่างไร เสียงระนาดเอกมีลักษณะเป็นอย่างไร เสียงของระนาดเอกมีลักษณะเสียงที่ มีหลายระดับมีทั้งเสียงสูงเสียงกลางและเสียงทุ้มนั่นเอง คุณครูยกตัวอย่างระนาดเอกแต่นักเรียน จะยกตัวอย่างจะวาดรูประนาดเอกเหมือนคุณครูไม่ได้นะคะ เครื่องดนตรีไทยมี หลากหลายชนิดนักเรียนสามารถวาดได้หลากหลายชนิดอย่าซ้ำกับคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อย่าลืมเข้ามาดูคลิป เรื่องสีสันของเสียงและทำใบงานและทำงานในแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ